สวัสดีค่ะสาวน้อยขายขำแห่งสังกัด WACTOR ฮินะมิโซระค่ะเดี๋ยวสิทำไมในสคริปต์บังคับให้พูดว่าฉันเป็นสายคำคำล่ะโหไลจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวคนไทยก็เข้าใจฉันผิดหมดว่าแต่คุณคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วแอบหัวเราะนะกดติดตาม channel ให้หน่อยนะคะกดไลค์และพิมพ์คอมเมนต์ให้ด้วยนะฉันเป็น VTuber ที่เป็นเพื่อนร่วมมือของไลลาจังชื่อhina misoraค่ะปกติจะตั้งกิจกรรมด้วยกันพูดภาษาญี่ปุ่นและภาษาสเปนเป็นหลักค่ะวันนี้ได้ไลลาจังช่วยสอนภาษาไทยให้เลยได้ตั้งคลิปพูดภาษาไทยคลิปนี้ค่ะฉันไม่ได้มาขายขำแต่มาขายความน่ารักแบบไอดอลค่ะดูสิค่ะชุดเดรสของฉันจะมองตรงไหนก็ไอดอลสาวน้อยชัดๆเลยนะคะแต่ยังมีไปนะแสนน่ารักนี้อีกไอดอลวาโนมิโซระจังยินดีที่ได้พบพ่อแม่พี่น้องชาวไทยค่ะคุณคนที่ดูอยู่นะฉันน่ารักใช่ไหมล่ะคะกดติดตาม channel ให้หน่อยนะคะกดไลค์และพิมพ์คอมเมนต์ให้ด้วยนะมิโซระจังน่ารักที่สุดจะติดตามตลอดไปเลยพิมพ์คอมเมนต์ชื่นใจให้กันหน่อยล่ะค่ะฉันฝันอยากจะมีโมเดล ทรี ดี เพื่อจะได้แสดงไลฟ์ให้สมกับเป็นไอดอลแต่ในช่วยสนับสนุนฉันด้วยนะคะต่อไปฉันก็จะพยายามให้มากเพื่อจะได้มอบความสนุกให้ทุกคนในไลฟ์ค่ะไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย.